บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR และสถานีชาร์จไฟฟ้า EV Station PluZ ร่วมสนับสนุนการจัดงานและ EV Zone ในมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ Thailand International Motor Expo 2022 โดยปีนี้บูธ OR มาพร้อมกับแนวคิดในการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านพลังงานใหม่ เพื่อก้าวสู่พลังงานแห่งโลกอนาคต และมุ่งสู่การเป็นผู้นำในระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า EV Ecosystem ตลอดจนพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางด้านพลังงานแบบผสมผสานอย่างไร้รอยต่อ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ด้าน Seamless Mobility ของ OR
OR เองเนี่ยเราเป็นผู้นำในเรื่องของพลังงาน เราให้ความสำคัญเรื่องพลังงานฉะนั้นพลังงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย OR จะเป็นผู้ในการดำเนินการทั้งหมดนะครับในการดำเนินให้ความมั่นใจเรื่องของ vision ของเราคือ Seamless Mobility ของทาง OR นะครับเพื่อจะให้ท่านมีความมั่นใจเรื่องของพลังงานไร้รอยต่อในการดำเนินการในอนาคตนะครับอย่างเช่น EV Ecosystem ซึ่งเราดำเนินการอย่างเต็มความสามารถเพื่อจะให้ท่านมีความมั่นใจว่าเมื่อท่านเดินทาง ท่านจะปลอดอุ่นใจและปลอดภัยกันกับพลังงาน ฉะนั้นในอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย OR จะพร้อมปรับตัว และก็ให้ท่านดูแลท่านในเรื่องของพลังงานทั้งหมดครับ
โดย OR ได้นำสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV Station PluZ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ ที่มีแนวโน้มในการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น รวมทั้ง Ultra EV เครื่องชาร์จแบบ Home Charger ที่เน้นกลุ่มเป้าหมาย เป็นกลุ่มผู้พักอาศัยตามหมู่บ้าน คอนโดมิเนียม พร้อมพัฒนาแอปพลิเคชัน EV Station PluZ เพื่อความสะดวกของผู้ใช้บริการในการค้นหาสถานีและจองเข้าใช้บริการปัจจุบัน EV Station PluZ มีอยู่ทั่วประเทศ บนถนนเส้นทางสายหลัก ทั้งในรูปแบบ Normal Charge และ Quick Charge โดยตั้งเป้าหมาย 7,000 เครื่องชาร์จ ในปี 2573 รวมถึง PTT Lubricants ยังได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ EV Drive D1 และ EV Coolant P เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตขึ้นในอนาคตนอกจากนี้ EV Station PluZ ยังได้สนับสนุนในการจัด EV Zone เพื่อให้ผู้ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าได้ทดลองขับและสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ด้วยตัวเอง ยังมีการแนะนำบริการใหม่ๆของ OR ที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Fix Application แอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าและบริการด้านการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงยานยนต์ Boxy ตู้ล็อกเกอร์อัจฉริยะ รับฝากส่งครบจบในตู้เดียว ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ให้ความเป็นส่วนตัวและปลอดภัย ห่างไกลโควิด -19 พร้อมรับส่งพัสดุได้ตลอด 24 ชั่วโมง